อย่าได้ยุ่งกับหนี้ประเภทนี้โดยเด็ดขาด นอกจากดอกเบี้ยจะมหาโหดจ่ายกันจนหัวโตแล้ว คุณอาจจะเจอแก๊งหมวกกันน็อกตามทวงหนี้ คุณด้วยวิธีสุดโหดแถมยังเป็นอันตรายต่อคุณและครอบครัวได้ การเป็นหนี้ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ล้วนแล้วแต่สร้างความทุกข์ทรมานด้านจิตใจให้กับเราอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเครียดเรื่องเงินเดือนที่ไม่พอใช้ ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สภาพทางการเงินของเราไม่คล่อง ยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมา ทำให้หลายคนตกงานและอาจจะต้องหยิบยืมหนี้สินจากธนาคารก็ดี หรือจากคนอื่นก็ดี เพราะเหตุจำเป็น ตรงนี้แอดมินเข้าใจดีว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะปลดหนี้ตัวเองออก เดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำ แปด วิธีปลดหนี้ให้กับคุณได้แบบติดจรวดกัน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท marketing in secret ดอท คอม หรือที่ ไลน์ แอท แอท marketing in secret ข้อที่หนึ่ง list รายการที่เราจำเป็นต้องจ่ายก่อน ใครที่เพิ่งจะเป็นหนี้ใหม่อย่าเพิ่งตกใจ ให้แยกก่อนว่าอันไหนเป็นเรื่องที่ควรจะรีบจ่าย และอันไหนที่พอจะคุยกับเจ้าหนี้ได้ และเริ่มจัดลำดับความสำคัญอันที่ต้องจ่ายก่อน เช่น ค่าบ้าน ค่ารถ ก็ให้เลือกจ่ายหนี้ก้อนนี้ก่อน เพราะถ้าหากเราไม่ยอมจ่ายอาจจะเกิดถึงขั้นฟ้องร้องได้ ส่วนหนี้อื่นๆที่เรายังพอประวิงไปได้ ก็ให้จัดลำดับความสำคัญเป็นลำดับถัดๆไป ข้อที่สอง คำนวณรายได้ของเราต่อเดือน ตรงนี้สำคัญมากๆต่อการจัดการชำระหนี้ เพราะเราต้องคิดก่อนว่ารายได้เดือนหนึ่งที่ได้มา เราจะต้องจัดการกับอะไรบ้าง เช่น ค่าใช้จ่ายประจำเดือนทุกเดือน แนะนำสำหรับหนี้สิน เราจำเป็นต้องจ่าย ก็ให้รวมเป็นค่าใช้จ่ายด้วยก็ได้ แต่ก็ลำดับความสำคัญและวางแผนต่อเดือนให้ดีๆนะครับ ข้อที่สาม สิ่งที่ห้ามทำเลยก็คือ กู้หนี้ใหม่เพื่อมาโปะหนี้เก่าสำหรับข้อนี้คนเป็นหนี้ส่วนใหญ่มักจะใช้วิธีนี้เข้ามาช่วยในการเคลียร์หนี้ให้ไวๆ เพราะว่าเจ้าหนี้จะได้ไม่ต้องมาทวงเงินเรา และทีนี้ถ้าเราไม่ดูแหล่งเงินกู้ให้ดีกลายเป็นว่าแหล่งที่มีดอกเบี้ยสูงนำมาโปะเงินก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงเหมือนกัน จะทำให้เราเป็นหนี้ไม่สิ้นสุด หากคุณจะทำแบบกู้หนี้อีกก้อนมาโปะอีกก้อนจริงๆ ก็ทำได้ แต่แนะนำให้เป็นในกรณีที่เรากู้เงินมาแล้วมันมีอัตราดอกเบี้ยสูงมากๆเราก็ไปกู้เงินก้อนใหม่ที่ดอกเบี้ยน้อยๆ มาโปะก้อนที่มีดอกเบี้ยมากๆ ไว้ด้วยก่อนเช่นกัน แต่อย่าทำแบบนี้กู้ไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบเลย ข้อที่สี่ ดอกเบี้ยตัวไหนสูงรีบปิดให้ไวที่สุด สำหรับใครที่เป็นหนี้พวกบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือรวมถึงหนี้นอกระบบ ให้เราคำนวณก่อนว่าดอกเบี้ยตัวไหนจะสูงที่สุด และมีแนวโน้มว่าเราจะจ่ายไม่ไหว ให้เรารีบเคลียร์หนี้ก้อนนั้นทันที เพราะว่าถ้าเราไม่จ่ายจะทำให้ดอกเบี้ยมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ข้อที่ ห้า จัดระเบียบตัวเองเกี่ยวกับพฤติกรรมด้านการเงิน การใช้เงินของเราก็สำคัญ หากช่วงเป็นหนี้แล้วไม่สามารถควบคุมหรือจัดระเบียบฝืนใช้เงินแบบตอนที่ยังไม่เป็นหนี้ รับรองว่าจะเกิดเคสที่เงินชักหน้าไม่ถึงหลังแน่นอน อันไหนที่ปรับลดได้ก็ปรับลดกันไป อย่าเพิ่งไปเน้นคอนเซปต์ที่ว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพง เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไม่มีกินเอาซะก่อนนะครับ เช่น ลดการดื่มกาแฟ การทานอาหารนอกบ้าน การไปปาร์ตี้หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวต่างจังหวัด ถ้างดได้ก็งด และถ้างดไม่ได้ก็ให้ลดแทนนะครับ ข้อที่ หก การคุยก็ช่วยทำให้เจอทางออกได้ หลายคนที่เป็นหนี้ยิ่งกับพวกธนาคารแล้วก็มักจะกลัว ไม่กล้าเข้าไปคุยเพื่อประนอมหนี้ที่เรายืมมา แอดมินแนะนำว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะผ่อนไหวได้แล้วจริงๆ อาจจะไปคุยเพื่อประนอมหนี้ เพราะว่าพวกเขาก็สามารถที่จะหาทางออกให้กับคุณได้เช่นกัน เพื่อให้คุณยังมีสภาพคล่องทางด้านการเงิน และยังสามารถจ่ายหนี้ของเขาได้อย่างไม่มีปัญหา ข้อที่ เจ็ด การกู้หนี้นอกระบบรีบหนีไปให้ไกลต่อให้คุณไม่มีเงินหรือขาดเงินเพียงแค่เล็กน้อยเพื่อจะนำไปซื้อในสิ่งที่ต้องการ ก็อย่าได้ยุ่งกับหนี้ประเภทนี้เป็นอันขาด นอกจากดอกเบี้ยจะมหาโหดจ่ายกันจนหัวโตแล้ว คุณอาจจะเจอแก๊งหมวกกันน็อกตามทวงหนี้คุณด้วยวิธีสุดโหด แถมยังจะเป็นอันตรายต่อคุณได้เช่นกัน ข้อที่ แปด หารายได้เพิ่มเติม หากรู้สึกว่างานประจำเราไม่อาจจะจ่ายหนี้ต่างๆได้ไหว เราก็ควรหางานทำเพิ่มเพื่อปลดหนี้ให้เร็วที่สุดและไม่ให้ดอกเบี้ยมันบานปลาย โดยงานเสริมอาจจะทำหลังจากเลิกงานประจำ งานขายของออนไลน์ รับจ้างทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเติม เพื่อที่จะทำให้เรามีเงินมาปลดหนี้ไวขึ้น แถมหลังปลดหนี้แล้วเราจะได้มีเงินเก็บเพิ่มมากกว่าเดิมอีกด้วย ใครที่กำลังเป็นหนี้อยู่และสามารถทำตามที่แอดมินแนะนำได้เป๊ะๆแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สินเลย เพราะว่ามันเป็นวิธีที่แม้แต่ธนาคารก็ยังให้คำแนะนำแบบนี้ และฟันธงได้ว่าคุณจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้อีกด้วย สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Marketing Secret ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ